นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าการประชุมแนวทางการส่งเสริมการลงทุนใน EEC ในยุค New Normal กับนักลงทุนณท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีข้อสั่งการถึงกระทรวงคมนาคมในสองประเด็นได้แก่ หนึ่ง โครงการศึกษารถไฟทางคู่ช่วงระนองถึงชุมพร วงเงินศึกษา เก้าสิบ ล้านบาท พลเอกประยุทธ์ให้กระทรวงคมนาคมตรวจสอบประเด็นด้านกฎหมายและให้เร่งศึกษาให้เสร็จโดยเร็ว รวมถึงให้ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับประชาชนถึงความจำเป็นของโครงการนี้ด้วย คาดว่าโครงการนี้จะใช้เวลาศึกษาประมาณหนึ่งปี สอง การศึกษาจะทำแผนพัฒนาท่าเรือบก มีสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรหรือสนข.เป็นผู้ดำเนินการ โดยรายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบว่า สนข.กำลังศึกษาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับทำโครงการอยู่ โดยจะใช้เวลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศึกษา หนึ่ง ปี ซึ่งการจะทำท่าเรือบก ปัจจัยสำคัญคือจะต้องมีรถไฟเข้าถึงท่าเรือบก เพื่อให้เกิดความสะดวกในการขนส่งสินค้า และเชื่อมโยงเป็นโครงข่ายโลจิสติกเข้าด้วยกัน ดังนั้นการศึกษาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับทำท่าเรือบก จะเน้นไปที่แนวโครงการรถไฟทางคู่เฟสที่ หนึ่งถึงสอง ที่กำลังก่อสร้างและอนุมัติเป็นสำคัญ แต่เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายทำแผนแม่บทบูรณาการรถไฟทางคู่ถึงมอเตอร์เวย์ จึงเพิ่มโจทย์ให้สนข.กลับไปคิดเพิ่ม นอกจากรถไฟจะเข้าถึงแล้ว ท่าเรือบกที่ศึกษาไว้จะสามารถทำมอเตอร์เวย์เข้าเชื่อมได้อีกทางหนึ่งทั้งนี้นะครับ เส้นทางมอเตอร์เวย์ไม่จำเป็นจะต้องสร้างแบบขนานคู่กับเส้นทางรถไฟตลอดช่วง หากมีพื้นที่อ่อนไหวหรือมีพื้นที่จำกัดก็สามารถเบี่ยงออกไปได้ โดยทางสนข.รับโจทย์นี้ไปเรียบร้อยแล้วโดยนายศักดิ์สยามได้กล่าวว่าท่านนายกพอได้ฟังแล้วก็กำชับกับผมว่าการก่อสร้างท่าเรือบกอยากให้ดูในหลายๆมิติให้รอบคอบ นอกจากความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจแล้วต้องดูหลายๆมิติให้ครบถ้วนทั้งด้านกฎหมายสิ่งแวดล้อมความเดือดร้อนของประชาชนคู่กันไปด้วยนายศักดิ์สยามกล่าว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางสนข.ได้เคาะพื้นที่ที่จะดำเนินการท่าเรือบกแล้วโดยจะนำร่องที่ตำบลหนองตีนกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราในพื้นที่ เจ็ด ร้อยหกสิบ ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะจะพัฒนาโครงการ เนื่องจากอยู่ห่างจากสถานีรถไฟดอนศรีนนท์ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร สามารถเชื่อมต่อโครงข่ายกับทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งห้า และทางหลวงชนบทหมายเลข สามหนึ่งสองสอง เพื่อเป็นประตูการค้าสู่ EEC และศูนย์กลางโลจิสติกส์เชื่อมโยงการขนส่งระบบราง ทั้งในประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ตลอดจนโครงการรถไฟไทยจีนอีกด้วย ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ